ตลาดเก่าคลองสวน100 ปี เข้าไปเที่ยวกันค่ะ ไปค่ะ
ใช่ไหม ทอดมันที่เป็นตัวกุ้ง
อันนี้เป็นกระจับ
จ้ะ
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มประเภท
ชิมได้นะจ๊ะ
จ้า
ปอกไว้ให้ชิม
คุณน้าขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือว่าขายทุกวันคะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์จ้ะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์คุณน้าจะขายข้าวหลาม ขายกระจับมะพร้าวอ่อน ถั่วต้ม ถั่วและ ถูกไหม
ใช่
เนาะ
ถ้าธรรมดาแล้วจะมีปู
จ้า
หอยอันนี้หมดไปแล้ว
โอ้ ขายดีตลา
ใช่พอดีลูกสาวเขาไม่อยู่เขาก็ทำไว้ให้หน่อยเดียว
ดเปิดกี่โมงคะ
เช้าเปิดแล้ว
เช้าเปิดแล้ว มาเที่ยวกันแต่เช้านะคะ ตลาดต้องชม
แต่มันจะตกถุงละ
หอมเชียว หอมหมี่กรอบ หอมหมี่กรอบ หมี่กรอบ ไปค่ะ
ว่าไงลูก จ๋า
โอ้
อ๋อได้ได้ป้าเห็นแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
กุ้งอยู่ในถุงอ่ะป้าเห็นแล้วลูก เอาเก็บเข้าตู้เย็นนะ จ้าจ้าโอเค
อันนี้ขาย
เอาตู้เย็นในบ้านนะมีนา มันบ่อเดียวกันเหรอพี่ เอาพริกไหมลูกพริกไหม รับทราบ จ้าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงโรงหนังยัง
ไปเปล่า เองอะใจหรือเปล่าใจไหม
ถ้าได้ไปวันนี้รีบไปนะ
ไปได้นี่ ไปปะล่ะ
หอมขนมเค้ก แล้วนี่ไข่ทอดมัน น่ากินจัง
นั่งแถวๆนู้นนะ
บ้านนี้เลยค่ะ ช่วยอะไรเนี่ย
ร้านนี้ขายนาฬิกาหรือเปล่าเนี่ย บ้านเหล่ากงเหล่าม้า เป็ดพะโล้ อดุลโฟโต้
ฟ้า
นี่กาแฟแปะหลี เจ้าดัง เจ้าเก่า มีหมึกย่างก๋วยเจ๋ง ห้อยจ้อ ปูจ๋า แกกึน
ปีกให้ฝั่งหนึ่งตัดใหม่
อันนี้ขายอะไรเอ่ย อ๋อ ดอกจอก ขนมดอกจอก มีสะพานที่เดินข้ามไป ขนม
แม่